สวัสดีครับ วันนี้จะพามา ขยายพันธุ์นะครับ ต้นห่อเงินห่อทองนะครับ วิธีขยายพันธุ์ยังไงมาติดตามรับชมได้นะครับ ต้นที่จะขยายพันธุ์ได้มันต้องเป็นต้นที่ โตเต็มที่นะครับ มีหน่อแล้วแบบต้นนี้นะครับ มีหน่อแล้วเล็กๆนะครับ ระยะการปลูกต้นแม่ก็ประมาณ สองถึงสาม เดือนถึงค่อยขยายพันธุ์นะครับ สำหรับอุปกรณ์ก็มีกระถางนะครับ ที่ขาดไม่ได้ ในการขยายพันธุ์แล้วก็ ดินนะครับ ตอนนี้เรามาใช้ดินสำเร็จรูปนะครับ ซื้อมาจากร้านค้านะครับ ก็ประมาณ ยี่สิบ บาทนะครับ ต่อหนึ่งถุง หนึ่งถุงเราก็สามารถใช้ขยายพันธุ์ได้ สี่ถึงห้า ต้นเลยนะครับ มาเตรียมดินก่อนนะเนาะครับ ลักษณะดินก็ให้ร่วนซุยแบบนี้นะครับ รู้สึกจะมีแกบดำด้วยนะครับ มีแกบดำมี กาบมะพร้าวด้วยนะครับ เรามาเตรียมดินได้เลยเนาะครับ ลงกระถางได้เลย เอาลงในกระถางประมาณครึ่งกระถางเนาะครับ รองพื้นไว้ก่อน จากนั้นเราก็มาเอาต้นพันธุ์นะครับ แยกจากต้นพันธุ์ตัวแม่มา ต้นนี้ก็ต้น แม่พันธุ์ก็ประมาณ สามถึงสี่ เดือนนะครับ กว่าจะให้ออกหน่อได้นะครับ มันมีหน่อเล็กๆออกมา เราก็เอามาขยายเลย ต้องให้ได้รากมากที่สุดนะครับ ถ้ารากไม่เยอะ เดี๋ยวจะตายได้ นี่ครับ ได้รากเยอะเลยนะครับ ถ้าแบบนี้ก็ไม่ตายแน่นอนนะครับ เอาไปลงดินได้เลยใส่กระถางได้เลยเนาะ ได้หน่อแล้วก็เอามาลงกระถางนะครับ แล้วก็ใช้ดินกลบนะครับ กลบให้เต็มกระถางเลยนะครับ แล้วก็กดดินให้แน่นนะครับ เพื่อไม่ให้มันโยกเนาะครับ กดให้แน่นเลย จากนั้นเราก็เอาปุ๋ยคอกนะครับหรือ ขี้วัวขี้ควายเรานี่แหละนะครับ มากบตรง หน้าดินนะครับเพื่อรักษาความชื้นแล้วก็เป็นปุ๋ยด้วยเนาะครับ ก็ใส่ได้ไม่จำกัดเนาะครับ ไม่มีปัญหา มันจะรักษาหน้าดินแล้วก็เป็นปุ๋ยด้วย ตอนนี้ก็ใส่เยอะๆเลยนะครับ ที่ขาดไม่ได้เรา ลืมไม่ได้เนาะครับก็ต้นแม่พันธุ์นั่นแหละนะครับเราต้องมา เราเอาดินออกไปแล้วเดี๋ยวมันจะทำให้ รากไม่มี ที่เดินนะครับเราต้องเอาดินมากลบไปเหมือนเดิม เอาดินมากลบแล้วก็ปุ๋ย คอก กลบที่หน้า กระถางนะครับ กันความชื้นไม่ให้ความชื้นออกแล้วก็เป็นปุ๋ยด้วย ใส่ดินลงไปเลยนะครับ ตามด้วย ปุ๋ยคอกนะครับ หรือขี้วัวขี้ควายเรานี่แหละครับ กลบตรง ที่เราเอาดินออกมานะครับ เพื่อรักษาความชื้นแล้วก็ทำให้ รากมันเดินได้ต่อไปนะครับ เพื่อ จะได้ออกหน่อใหม่ให้เรามาขยายพันธุ์ต่อ ไปนะครับ แล้วก็ขยายพันธุ์ได้ไม่จำกัดนะครับ หนึ่งต้นอาจจะได้เป็นสิบต้นก็ได้นะครับ จากนั้นเราก็เอาน้ำมารดนะครับ ที่ต้นพันธุ์ที่เราขยายออกมานะครับ รดให้ชุ่มเลยนะครับ แต่ดินต้องไม่มีน้ำขังนะครับ ต้องเป็นดินที่ร่วนซุย ให้น้ำมันผ่านลง ไปใต้กระถางได้นะครับ ถ้างั้นรากมันจะเน่านะครับ ก็เรียบร้อยนะครับสำหรับการขยายต้นพันธุ์ห่อเงินห่อทองนะครับ แล้วเราก็เอามา ไว้ตรงที่ที่มีแสงลำไรนะครับ อย่าให้แดด อย่าให้แดดจัด ให้มีแดดพอสมควร ก็รอการเจริญเติบโตนะครับ ถึงเวลาเราก็ถ้ามันโตแล้วเราก็ขยายกระถางต่อไปนะครับ